เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนี่เลยเจ้าโฟร์ซ่า300นะคะวันนี้ติดสติกเกอร์ใหม่แล้วนี่ว้าว <Wow. S 1> เป็นไงกันบ้างคะหล่อไหมคะทุกคนนะคะอันนี้นะคะจะบอกว่าสีเดิมนะคะเป็นสีขาวแล้วก็เป็นรถไว้สําหรับออกทริปเรานะคะเพราะว่าคันนี้ขับง่ายนะคะนั่งสบายมีพิงหลังแล้วก็มีกล่องด้วยนะคะแล้วก็มีที่จับโทรศัพท์โทรศัพท์หมดเลยนะคะที่ชงที่ชาร์จแบบก็คือมีหมดเลยนะคะอันนี้เราสั่งมานานแล้วนานมากๆแล้วสําหรับสติกเกอร์ ะะเป็นโทนห่วงแล้วก็ใส่โลโก้เราเข้าไปนะคะจ่งมีโอกาสได้ติดนะคะสองข้างก็คือสองฝั่งเหมือนกันหมดเลยนี่ประมาณนี้ทุกคนว่าเป็นไงกันบ้างนะคะสวยไม่สวยนะคะเขา้าไม่เขา้าลองช่วยดูหน่อยนะคะมันจะเป็นแบบสีขาวตัดห่วงประมาณนี้เนาะนะคะคันนี้ก็จะเอาไว้ไปวิ่งทริปนะคะใกล้หน้าหนาวแล้วดเดี๋ยวเอาคันนี้ไปลุยทริปกันนะคะจะไปนอนค้างการเซ็ที่ไหนนะคะก็เดี๋ยวใช้คันนี้แหละนั่งสบายดีพี่ ความคิดกันว่าไงบ้างนะคะหรือว่าใครมีแพนนะคะจะไปออดคุงที่ไหนมีกลุ่มฟอซ่านะคะหรือว่ากลุ่มอื่นนะชวนมาได้เลยนะคะ